คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดอีอี
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับอีส้มซาผ่าปัดวันนี้ มานะคะ ทุนลิ้นพันกันเด้อทุน หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ bet ไปแปดบาทเลยจ้า สามสิบ นะคะ auto สามสิบ นะคะทุกคน เริ่มต้นนะคะด้วยแปดบาทวันนี้ นี่กับวันอาทิตย์เบาๆนะคะ จะเป็นยังไงวันนี้ รอดไม่รอดร่วงไม่ร่วงได้ไม่ได้เออ มากับฝนมากับพายุเนี่ยละสูเบิ่งเอาโลดนะคะโอ้โหหน้าม่วงต่อมาแล้ว อือ scatter มาสามเสียดาย เสียดายมากนะจุดจุดนี้บอกเลยอุ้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 ยยังไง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 โอ้ยโอ้ยเหมือนเห็นแววมาแต่ไกลอ่ะอ่ะสิบมาต่อไปเลยเออไปเออเหอโอ้โหหน้าม่วงค่ะไปค่ะไปต่อค่ะโอ้โหเอมาต่อมันจะยังไงนี่โอ้เอาเก้าครั้งสุดท้ายเทอร์โบใส่เลยนะอย่าไปกลัวนะคะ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 ไปค่ะไปค่ะเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นอืมใส่เข้าไปโอ้โหสามสิบสามบาทเออสิบมาสวยไปโอ้โหสุดยอดสุดสุดเป็นยี่สิบนะทุกคนโอ้โหไม่มาให้ลุ้นเลยนะ scatter โอ้โหอะไรกันคะเนี่ยทำบาปอีส้มแท้ป้าติดคูณสามมาแล้ววายต่อไหมต่ออีกสี่สิบแปดบาทคูณห้าอย่าโอ้โหเจมาต่อโอ้ยฉันมักแห้งเห็นไหมโอ้เสียดายวายอันนี้สองร้อยสี่สิบแปดบาท bet ยี่สิบที่มันแบบปังจริงๆนะ bet ยี่สิบนี้มันปังจริงๆนะ บทมันจะปังอะนะ เออใช่ไหมป้าขัดอีกหนึ่งขัดอีกหนึ่งขัดอีกหนึ่งยังไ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 ง อู้ หาขวมเอ้ยนะ <laughs> ศูนย์เป็นศูนย์ฉันเป็นศูนย์ยังไงยังไงยังไง อ่ะ เข้าไหมอีกหนึ่งตัวเนี่ยลงไหมลงโอ้ โอ้ยลงมาเถอะลงมาเถอะลงมาเถอะ ลงมาเถอะโอ้ อะ ให้กูลุ้นตั้งหลายรอบนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทจ้ะ งงเออ โอ้โห โอ้ย ฉันละเป็นศูนย์ อือหือหกสิบแปดบาทว่ะ สุดนะสะโอ้โหมาอีก วะอือหือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทว่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้โหยี่สิบสี่บาท โอ้โห เออ ไป ยังไงเนี่ยยังไงโอ้ย โอ้โห scatter ลงมาเถอะถือว่าพี่ขอเพื่อเลยถือว่าน้องขอ ถือว่าน้องส้มขอ ลงมาเถอะ เข้าเถอะนะคะ ขอร้องหนึ่งรอบหนึ่งอัน ลง อย่าให้ศูนย์โอ้ให้กูศูนย์ซะ โอ้ยเนาะ วาสนาอีสมเนาะหาขวมึงเอ้ย หน้าแดงอื้อหือหนึ่งร้อยบาทวายต่ออื้อหือเก้าสิบหกบาทคูณเจ็ดไปเลยมึง อือหือคูณแปดไปต่อ โอ้โหเก้าไปอีก โอ้โห มา โอ้โหสามร้อย ป๊าดคูณสิบเอ็ด combo แมว โอ้โห mega win มาแล้ว โอ้โหทุกคน ได้เท่าไหร่ โหหนึ่งพันเลยเหรอหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่บาทนะคะ super mega นะคะอ่ะไหนดูอุ้ย เราเราได้กำไรนี่ เราได้กำไรมาตั้งพันกว่าบาทใช่ปะ เอ้ย เออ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 เอา combo เยอะๆเหมือนเมื่อกี้ก็ได้ <laughs> ถ้าจะไม่เข้าอ่ะเอา combo เหมือนเมื่อกี้ก็ได้เอาเยอะๆเออให้มันคุ้มหน่อย ใช่ไหมเอออุ้ยหน้าแดงเมื่อกี้สวยแล้วก็ตามด้วยวายเมื่อกี้นะคะหนึ่งตัว หมุนต่อ ยังไง โอ้โหโอ้โห โอ้โอ้ ไม่เข้า scatter ค่ะ ไม่เข้าเลย โอ้โห ไม่เข้าเลยค่ะ ที่รัก ที่รักคะ โอ้ยให้กูศูนย์ทอสู ต้องให้ศูนย์แค่ไหน โอ้ย เกลือไม่ไหวแล้ว โอ้โห สวยมาก หกร้อยห้าสิบสองบาท โอ้ my god เมื่อกี้ ป๊าด ตูมเดียวทุกคน สามแถว หกร้อยหกสิบบาท โอ้โห สุดว่ะ สามพันเก้าสิบแปดบาท โอ้โห เชี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เข้า free game ก็ได้ นะ แต่ combo จุกว่ะ combo จุกๆเลยเนี่ย แต่ละรอบอะ โอ้โห สุดว่ะ bet ยี่สิบ โอ้โห นี่แน่ ใส่ไปสิ โอ้โห คิดเอา นะคะ โอ้โห อ่ะ ไม่เป็นไร combo แตก จุกๆ ก็ได้อยู่ อื้อหือ มาต่ออีกแล้วแกเอ้ย อ่ะ โห คูณห้าไป วายแตกมา โอ้โห หนึ่งร้อยห้าบาท แตะ โอ้โห เอ แตก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทค่ะทุกคน เค มาต่อ คูณเจ็ด สองร้อยยี่สิบสี่บาท สี่พันสองร้อยยี่สิบสามบาทค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ เงินรางวัล big win เท่าไหร่ อ้าว mega win มา จะไม่ใช่ super mega เลยบ่เนี่ย โอ้โห super mega ว่ะ อ่า อยู่ที่เท่าไหร่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้าบาทค่ะ จบแค่นี้เลยนะคะ เอ่อ scatter ไม่เข้าแต่ combo แตกดีมากนะคะ โอ้โห กลับมาฟื้นอยู่ที่ สี่พันสองร้อยยี่สิบสาม บาท ในนาทีที่แปดที่เก้า โอ้โห สุดยอดนะ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ปั่นวิวดูได้เลย อยากจะดูอะไรดูเข้าไปได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้อีสมซาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ